เชียงใหม่ครับ อากาศร้อนร้อนแบบสุดๆครับ แถมไม่พอมีฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ปราณีต่อผิวพวกเราเลยครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับน้าว่านไปเจอสปากลางเมืองมาที่หนึ่งครับ ที่บอกเลยว่าดูแลผิวได้อย่างล้ำลึกครับ ที่สำคัญมีบริการที่น่ารักอบอุ่น ครบทั้งนวดทั้งฟื้นฟูผิว มีห่อสมุนไพรที่สำคัญลงไปแช่สมุนไพรฟินๆแบบนี้ ขอทั้งหมด สาม ชั่วโมงเต็ม จะอยู่ที่ไหนและน่าสนใจยังไง เชียงใหม่มีเรื่องเล่า จะเล่าให้ฟังครับ เชียงใหม่มีเรื่องเล่าวันนี้เดี๋ยวว่าจะพาไปพักใจพักผิวกันที่ Zira Spa สปาใจกลางเมืองเชียงใหม่เลย อยู่ใกล้ๆตลาดสมเพชรนะ อ่ะ เดี๋ยวขึ้นแผนที่ให้ดูครับ เดินทางสะดวกครับ เขามีที่จอดรถอยู่ด้านข้างนะครับ บรรยากาศด้านหน้าก็น่ารักครับ เข้าไปเนี่ยรู้เลยแหละว่าเป็นสปา <laughs> เข้าไปก็เจอพนักงานน่ารักครับ นี่แล้วก็มาพูดคุยกับเราครับ แนะนำแพ็กเกจครับ แล้วก็แพ็กเกจที่นว่านเลือกคือนี่เลยครับ After Sun Relief Free Jacuzzi ครับ เป็นแพ็กเกจที่ช่วยฟื้นฟูผิวหลังจากโดนตรากตรำจากแดดแรงๆช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา หรือแม้กระทั่งฝุ่นควันที่อยู่กับภาคเหนือเรามาอย่างเป็นเพื่อนสนิทเลยครับ <laughs> เอาละครับ และแพ็กเกจเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด สาม ชั่วโมงเต็มๆเลยนะครับ คุ้มค่ามากๆครับ นี่ขั้นตอนจะเริ่มต้นยังไงอ่ะตามน้าว่านมาเลยครับ เบื้องต้นเนี่ยเขาก็จะมานั่งพูดคุยกับเราก่อนครับ ให้เราเลือกครับว่าเราต้องการแบบไหนยังไงชอบนวดแบบเบาแบบแรงยังไงเลือกได้ครับ มีปัญหาเรื่องโรคมีปัญหาเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรแจ้งได้ครับ อยากให้เน้นตรงไหนเป็นพิเศษอ่ะอันนี้ก็แจ้งได้ครับ ซึ่งแน่นอนครับน้าว่านเลือกแพ็กเกจที่น้าว่านอธิบายทุกคนไปแต่คุณจูนครับคุณจูนเลือกนวดไทยครับนี่แต่เราสามารถอยู่ด้วยกันในห้องเดียวกันได้นะ พอเลือกเสร็จจิบ welcome drink กับของว่างเบาๆเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เดินไปตรงนี้ครับเพื่อไปทำความสะอาดไปล้างเท้าก่อนครับ เสร็จแล้วก็ไปในห้องที่เตรียมไว้ครับนี่พอมาถึงห้องก็ต้องบอกว่าห้องประทับใจมากครับมีการออกแบบมาเป็นอย่างดีทั้งแสงทั้งบรรยากาศเนี่ยไปถึงนี่ง่วงแล้ว <laughs> ไม่ใช่ครับไปถึงนี่ผ่อนคลายเลยครับทุกคนมาครับมาเริ่มดูขั้นตอนครับอาจจะเอาขั้นตอนมาให้ทุกขั้นตอนไม่ได้นะครับทุกคนเพราะว่าแหมสปานะมันก็อาจจะมีโชว์เนื้อโชว์หนังบ้างเออเดี๋ยวทุกคนเห็นแผ่นหลังนะว่าทุกคนจะตกใจ <laughs> เอาละครับผมมีขั้นตอนอะไรบ้างไปเริ่มกันดีกว่าครับโดยขั้นตอนการรับบริการจริงๆก็ต้องบอกว่าเริ่มตั้งแต่ฟุตบาทแล้วครับมีการแช่เท้าตั้งแต่ตอนแรกนะตรงนั้นมีสครับด้วยครับโอ้โหเพลินมาก <laughs> เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็น Honey Yogurt Body Wrap ครับเขาจะฟอกผิวเราด้วยน้ำผึ้งแล้วก็โยเกิร์ตครับมันก็จะเหนียวๆหน่อยนะกลิ่นเนี่ยหอมน้ำผึ้งมาเลยครับพอ wrap เสร็จก็ต้องไปล้างตัวก่อนนะเสร็จแล้วก็มานวดตัวครับตรงนี้จะเป็นการนวดด้วยครีมว่านหางจระเข้ครับเนี่ยนะว่านะโดนว่านหางจระเข้ซะละ <laughs> เสร็จแล้วก็จะเป็นทรีทเมนต์หน้า หก ขั้นตอนครับ เป็น หก step ที่ ตรงนี้เพลินมากทุกคน <laughs> เสร็จแล้วเราก็จะไปแช่ที่อ่างจากุซี่ครับอ่าให้ทุกคนเห็นเยอะไม่ได้เดี๋ยวหวั่นไหว <laughs> เอาละครับก็ต้องบอกว่าประทับใจสุดๆจริงๆครับ นอกจากขั้นตอนการให้บริการที่ทำได้อย่างชำนาญอย่างมืออาชีพแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าพนักงานทุกคนบริการด้วยรอยยิ้มจริงครับ ตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาจนถึงรับบริการเสร็จเนี่ยทุกคนน่ารักมากๆครับ ที่สำคัญครับ ตอนนี้เขามีราคาพิเศษลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับแพ็กเกจที่นว่านรับบริการครับ After Sun Relief ฟรีจากุซี่ปกติราคา ห้าพันหกร้อย บาท เหลือเพียง สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ครับ ใครอยากรับความประทับใจอยากรับความผ่อนคลายสุดๆแบบน้าว่านลองติดต่อสอบถามไปที่ศิราสปาได้นะครับ และถ้าใครชอบคลิปรีวิวแบบนี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราได้โดยการกดติดตามครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจ แค่นี้นะว่าและทีมงานก็ปลื้มใจสุดๆแล้วครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ